สวัสดีครับ มาดูพิณของทาง Art Shop Guitar นะครับ พิณตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้า สี่ สายนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ บอดี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ขัดอุดเสี้ยนแล้วก็ลงแว็กนะครับ ไม่ได้เคลือบเงา คอเมเปิล แล้วก็ฟิงเกอร์บอร์ดเป็น ไม้แต้นะครับ มะค่าแต้ ยี่สิบสี่ เฟต เฟตจะเป็นเฟต มีเดียมนะครับ ยี่สิบสี่ เฟต มีหัวหน้าตัวนี้ จะตั้งสายเป็นแบบกีตาร์เลยนะครับ ไม่ได้ตั้งสายแบบพิณ สายผมจะใส่สายเป็นสายเบอร์สิบของ Daddario นะครับ ปิกอัพมีหนึ่ง single coil กับอีกหนึ่ง humbucking นะครับ เป็น ปิกอัพของ Allnico V นะครับ Allnico V หนึ่ง volume หนึ่งโทน สวิตช์สามทาง แล้วก็สวิตช์ตัดคอยนะครับ ตัวนี้ราคาถ้าเป็น รุ่นนี้ถ้าเป็นเคลือบเงาราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พร้อมส่ง แต่ตัวนี้เป็นขัด แล้วก็ ลงแว็กนะครับ ราคาตัวนี้ก็คือ แปดพัน รวมส่งนะครับ มีอะไรอีก สเปค สเปคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงปิกอัพตัวนี้ single coil นะครับ เสียง sustain ยาวดีนะครับ อ่า pickup single coil ตำแหน่งที่อยู่ใกล้คอใกล้ neck นะครับ เสียงก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นผสมระหว่าง single coil กับ humbucking นะครับ ต่อไปเป็น humbucking นะครับ Humbucking เสียงก็จะพุ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ตำแหน่งใกล้หย่องนะครับ ต่อไปเป็นตัดคอยของ humbucking นะครับ Humbucking ตัวนี้ output จะอยู่ที่ สิบสาม กว่านะครับ พอตัดคอยก็จะเหลืออยู่ หก กว่า ทีนี้ตัดคอยแล้วก็ผสม single coil ตัว neck นะครับ ตัด coil single coil ผสมกับ single coil เสียงก็จะเด้งๆหน่อยครับ คร่าวๆนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ติดต่อมาทางเพจ Art shop guitar ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ